สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้อง FC แฟนคลับครับ สวัสดีค่ะ อุ๊ย คนสวย มีแต่คนสวยๆ สวัสดีค่ะ เอา อั่น
อหย่างคือหน้าหน้าที่ในคลิปเหรอท่านในลงอยู่
มาฮอดแต่โดนแล้วไป
อุ้ยอายพี่จ้าอุ้ยไอ้ก็รอแต่อายจะเป็นรอขักรอเนี่ยเนาะจะเป็นรอเอาคลิปคลิปคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ว่างหั้นคือบ่เป็นจั่งซี้
เอาเปิดคลิปกันให้คนแบบว่าจุดสนใจเขาเห็นอะไรเห็นคนสนใจเห็นบ่
โอ้ เออ อืม
แต่ว่ามารอบนี้ผมอายดกกว่าเขาดิ
อ้ายบ่ได้ อ้าย อ้ายบ่ได้ตัด มันมี มันมีหม้องอื่นให้สังเกตกว่าหั้นอยู่อีหล่า
อุ้ยบอลตัวลงอีกจ้าคนใหญ่นี่
อิหยัง ทัวร์ลงอิหยัง เมื่อคืนนี้เขาจ่มหาเบิดคืน อ๊ะป๊าด
เล็กๆ
นางฟ้อนนางรำ
เอาเล็กๆก็บ่เป็นหยัง
นางระบำกำลังกินข้าว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
หวัดดีค่ะ
ลูกๆเด้อนี่
ะ
ฮะ
ลูกลูก
ไส
ลูก
ลูกก็ช่างแหล้ว
ลูก
เออ ลูกนั่นล่ะเอาเฮ็ดลูก
กินข้าวด้วยกันเด้อค่ะ
ค่ะ ครับผม
ไก่ทอดค่ะแซ่บแซ่บครับพี่น้องค่ะ
ไส
แซ่บหลายค่ะพี่น้อง
คือทอดแต่ปีกมัน คือบ่ทอดแนวอื่นนำแหน่ อันนี้รำถวายบ่หรืออิหยังหรือเพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ
แมนค่ะโอ้ขอโทษเด้อค่ะ ขอโทษเด้อ
ภาษาเราเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ
บวงสรวงค่ะ
รำบวงสรวง เออ รำบวงสรวง อันนี้มาแต่ไสนี่
มาแต่มมสค่ะ
มมส
ใช่ค่ะ
ปกติก็มาทุกปี
เพิ่งมาค่ะปีแรกค่ะ
เพิ่งมาติ เอ้า ปีว่างหั้นผู้ใดมาซั้น
น่าจะเป็นเซตอื่นค่ะ มันมีหลายเซต
โอ้บ่ อ๋อ มมส. มีหลายเซต
ใช่ค่ะ
ครับ เซตหน้า เซตแขน เซตขาเรานี่ล่ะเนาะ
แมนค่ะ เซตใหญ่ค่ะเซตน้อยนักมวยอย่างนี้ไหมค่ะ
เออนี่ โอ้ แต่นักมวยก็มีบ่เดี๋ยวนี้
นักมวย
ไสนักมวยให้เบิ่งแหน่ เออ พู้นน่ะ
แล้วกินเวย์แอนโปรตีน
อิหยังเกาะ
คันเห็นผู้สาวงาม
อุ๊ย ตายแล้ว หมอนอิง เอ้า บ่ บ่แต่งตัว อั่น รำบวงสรวงนำเขาติจ้า พู้นน่ะสายตา สายตาของน้องนั้นหวาน เอ้า เนี่ยสัมภาษณ์บ่ทันแล้วอยู่ โอ๊ย
แม่ไปอันนี้
ฮอดนักมวยแล้ว มีแต่ส่ำนี้ติบ่มี อั่น คัดมาแต่ทางอื่นอีกติ
บอมี่ค่ะ
คือว่าให้น้องคักแท้
ได้มาน้ำ
น้องก็งามอยู่
ข้างทางมันจับแต่งหน้าค่ะนักมวยแลนอยู่หันโอ้ยมือเสา
อุ๊ยตาย อุ๊ย อุ๊ย ตายในบักปอบพะนะ
จะได้ล่ะ
เออ อิหยังเกาะล่ะ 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 อ้ายอยาก อ้ายอยากฟังอีหล่าป้อยว่างหั้นนี่แหม คือป้อยม่วนแท้ซั้นเดะ
มันหิวข้าว
โอ้ หิวข้าวหิวข้าว
เบาหวานมันยิ่งขึ้น
โอ้ เอาเอากินซั้นน่ะ ทีมงานมาจาก มมส. ครับ ขอบคุณน้องหล้าทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มีแต่คนเป็นตา อั่น แพงครับ นะครับ สวยๆทั้งนั้น ขนาดนักมวยยังเป็นตารัก เอิ้น เอิ้นนำเพิ่นเดะ อ้ายบ่ได้ว่าเดะ เพิ่นพาเว้า เออ นั่น แม่หวานสวัสดีครับ แม่หวานสวัสดีครับแม่ยายแป๋วสวัสดีจ้า
มือนี้คือรอแท้
เนี่ยคือวางซั่น
จักดอกมือนี้ก็รอก็เก่านะ
อันเมื่อคืนซอยบักอึจนดึก โอ้ยเฒ่าเจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่แต่เช้าแท้
แล้วยอดเข็มบอกเมื่อคืน
ไม่โยไว้
เออแล้วย้อนผมในเมื่อคืนบ่แล้วผมบ่ให้เขาเมื่อเลย
บ่ได้เฮ็ดเบิดแล้วเฮ็ดสองหม้อพอมันตัว
นั่นน่ะ จะมาเฮ็ดหยังแต่เช้าแต่เฒ่า
กอดไกลน่ะแต่มัน
ทอดไก่ติ
โอ้มันมาพอกันแหละ
มาพ้อกันตั่ว
มันให้กันมาก่อน
ฮะ
มันให้กันมาก่อน
ให้มาก่อน
เออ
ให้มาเฮ็ดก่อนมื้อเช้านี่ก็ปลุกแล้วเดะแม่ อืม
บุกกันเหรอโอ้ย
เจ้าคือบ่ได้มีเวลานอนแท้ไอ้เขมเขาบ่หาละนอนอยู่
กินข้าวไปนี่
เนี่ย โอ้ แม่จั่งแม่นเลาดีเห็นบ่เห็นหน้ากินข้าว บ่แม่บ่ทันกิน
ว่าเห็นบ่ได้ถือตะกล้องบ่เห็นกินข้าว
เออบ่เห็นกินข้าวพะนะ
กำลังมาว่ามื้อนี้ยินแต่เสียงมา
มันก็ มันก็มาก็นี่ล่ะให้เลามา
ก็มาถามให้กินข้าวแหน่ก็สิว่า
เออซั้นน่ะ
บ่มาจังได
จั่งแม่นแม่ว่า
เมื่อคืนนี่ก็พากันจักวันร้องรำทำเพลงอีหยังหนีจากข่อยเบิด
จักโมง หกทุ่มบ่
ตีหนึ่ง
เออ
ตีหนึ่งหนีจากข่อยเบิดวันที่นี่ข่อยมานั่งซ้อยหนังอยู่ผู้เดียวฮอดตีสองครึ่งข่อยก็ไปตลาดโกสุม
เออ
กลับมาตีสามครึ่งข่อยก็ไปหับน้องอยู่จนบขสสามแล้วก็เลยไปซื้อปลาคออยู่อั่นตลาดบางลำพู
อืม
กลับมาฮอดเฮียนตีห้าเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะตั้งแต่เมื่อวานนี่
อ๋อ
แม่ได้กะทิยังเหมือนเนาะ
เออ
อันกะทิกับอันน้ำตาลมะพร้าว
บ่ทันได้นอนอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ ป๊าด
ซุปไปเหมือน
เอาเอาเอา
บ่บ่
สู้สู้สู้เจ้าแม่ใหญ่แป๋ว
เมื่อคืนจังไดจังว่าพากันถิ่มข่อยหนี้เบิดทุกคนนั่นนี่แหม
บ่ถิ้มจั่งใดมันก็ต้องพักผ่อนเนาะซั้นมันสิเสียงแหบเดะ เออ เสียงแหบเดะ แฮ่งแต่ใกล้พักวง โอ้ เปิดวง
ไก่ผักวงมันเจ้าคือสิผักดูแท้อาย
เออเปิดเปิด ข้อยพักตลอดล่ะเนาะ เอาเอาทอดเฒ่าทอด
ยังไง
เด้าดูเฒ่า ทอดไปนำเด้าไปนำดูเฒ่า เลาบ่เว้าเดะเลาอยากอาย อืม เลา เลาเป็นคนบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้า แต่อั่น
เอาอันเอาฝาซึ่งไงผุนไหมวัน
หวานนึงไม่ได้หวานเด้ ท่านเอาเดี๋ยวนี้นะจักหน่อยเป็น
เออ นั่นน้องเอมอุ๊ย
พูดพูดเอาฝาซึ่งผุนมันยังค่อยหัน่อย
สวัสดีคร บสวัสดีครับนะครับ เจ้คนสวย มาฮอดโดนแล้วติ
มาหอดแต่เศร้าแล้ว
โอ้ บ่ครับ สวัสดีแม่หน่อยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หมอนอิงเครียดให้ผมอีกแล้ว
เป็นหยังล่ะ ไปเฮ็ดอิหยังเขาอีกล่ะน่ะ
ผมไปถ่ายคลิปนางรำซื่อซื่อ้
โอ หึงว่าซั่นเถาะ
แม่น
เออ
เออ
บ่
บอได้ล่ะ
เอา
โอ๊ย เบิ่งพู้นน่ะ เบิ่งสายตา มันเป็นตา แม่น้อยมาฮอดโดนแล้วไป
มันใส่ซื้อ
มามาฮอดตั้งแต่ตีห้าแล้วเบิ่งแหน่ลังสิเอาขึ้นรถตู้จั่งใดคันบ่ใส่รถ
อือ ไสลังใหญ่นี่
สาม
สามลัง
ลังผู้ใด
ลังอุ๋งอิ๋ง
ร่างหน่อย
ถอดเบาะหลัง
หึ
ถอดเบาะหลังออกแถวหนึ่ง
โอ๊ยบ่มันเอาใส่บ่ได้แม่เลยได้เอารถกระบะมา
ๆถอดบ่อหลังลายจะอยู่จังไดสัน
เออ
เอา
ลานั่งบ่อหลัง
มันดิกนั่งหลังคาบ่
เบาะ เบาะกลางเหลือไว้แหม เบาะหลังสุดแหม
ก็บ่กลางอุ้งอิงยัง
บ่ แม่มีรถ อั่นประจำตัวอยู่
เออ
รถพ่อลุงนั่น
เดี๋ยวมีรถไฟอยู่
รถพ่อลุงรถลากนั่น
ขี่รถไฟ
เออ
เอาเก้าอี้ขึ้นวางแล้วก็เบาะ
คือแฮนี่ไหม
จับ
โอ้ โอ๊ย เมื่อย
หรือจะให้หนูไปนั่งรถกับพี่ล่ะ
ได้นะ
โอ้ยตอบตกลงอย่างเร็วเลย
แม่ แม่ เดี๋ยวหล้าสิดูแลให้
โอ
สิ้เข้างานก่อน อ อั่น อุ๋งอิ๋งเลย
แม่นบ่
พาหมอ พาหมอนอิงไปท่าอยู่หน้างานก่อน
โอเค
ครับ
เออตกลงบ่
เออบ่เอา
เอา ปลอด
แม่คือใจง่ายแท้
เอ้า มันปลอดภัยเดะล่ะ
บ่ทันได้มาสู่มาขอจักบาทอยู่จะได้ปล่อยให้ไปน้ำเพิ่นจังได
เออ
เอ้า ก็ขออยู่นี่เดะ
บ่แม
ขอ่อยู่นี่เดะ เออ
นก็ขออยู่หั้นเดะ
นั่นนั่นนั่น
มันต้องมีอันนี้นำ
อันใด อัน
เอาซั้นน่ะ
อันนี้
โอ้ย
อยู่บ่อยู่ก็ให้ดีดมือขอเนาะ โอ
ต้องมีอัน
้ ไพ่ตั่ว
ไอ้
ซั้นตั่ว
หัวก็บ่ได้มนุษย์
เออนั่น พ่อ พ่อนนท์ว่าอิหยังเกาะ หัวอิหยังน้อบาดพะนะ
เพราะว่ามันต้องมีแบ่งสีเทาๆ
แดกสี
สวัสดีครับเสี่ยนนท์ครับโอ้ย
โอ
โอ้้
ย
ยาย
ยภาพ
เฒ่า
เก้ยไหว้สวย
อืม ตั้งแต่เลามาอยู่หมอลำนี่ ไหว้เลาก็อ่อน ฟ้อนเลาก็หวาน
แม่นหน้าก็หวานเด้อนั่น
เออ
หน้าเนียนกรุบเลย
ซ้อย่างมาแล้ว ท่าถ่ายเลาก่อน
ทำตัวเรียบร้อย
บ่ ถ่ายเลาก่อนเลาสิย่างผ่านกล้อง
ชาร์จเลย ชาร์จเลยแล้วมาแล้ว เขาชาร์จเลย
บ่ล่ะเนาะ เพิ่นกำลังยุ่งยากอยู่ นั่น ซ้อสวัสดีครับ เลาสิเห็นอยู่ดอกอยู่ในกล้องครับ โอ้ หวัดดีครับ บ่ บ่อยากยากเพิ่นยามเพิ่นยาก เพิ่นไปไหว้ศาลพระภูมิมาครับนะครับ เอ้า อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านครับนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาพี่น้องย่างไปหลังบ้านนะครับ หลังบ้าน อ่า อยู่แถวแถวหน้าโดมนะครับ จะเป็นบริเวณที่เพิ่น เป็นบริเวณที่เพิ่น อั่น ทำพิธีบวงสรวงนะครับ อยู่ข้างในนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ส่วนนี้เป็นน้องตั๊บตั๊บนะครับผม
วันนี้บ่มีเงินเนาะอ้ายใส่ส่ง
อุ๊ย เขาคือว่าจั่งซั้นแม่
กล้าดูถูก
เว้าบ่เป็นมงคลแท้
อืม
อืม
คือมาว่าให้อ้ายข้อยคักแท้
เนาะ
ผิดใจกันแล้วกับเขาผิดใจกันแล้วบ่ได้
นั่น อ้ายก็น้อยใจอยู่เดะ หอมแก้มบาดหนึ่งแหน่พอเป็นกำลังใจ
โอ้ยน้อยใจพุ่นอย่ามาน้อยใจพี่คนละ
บ่เกี่ยวกันเดะ
มันคนละทาง
เอาน้อยใจอยู่พู้นแต่กำลังใจอยู่พี้แหมแม่
เอา
เดี๋ยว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 น้องจัดการให้
เออ ครับ อืม ดีใจหลายน้องรักน้องแพง
ยามเพิ่นใส่เกียร์ถอย โลโกมันสิออก โลโกมันสิเปิดขึ้น
มันเป็นกล้อง
กล้องกล้องมันสิโผล่
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
จ้ะ กล้อง
เขาเอิ้น ไม่ใช่โลโก้ โลโก้เบนซ์น่ะบ่
เบนซ์
ยี่ห้อมันน่ะบ่
จ้ะ
สวัสดีครับ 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 โอ้ ทีมงานอาจารย์ สย. สย. ตั่วนี้
ครับ
ครับผม อั่น เอาหยังมาเกาะมื้อนี้
วันนี้มาเล่นนะครับ
เล่นหยังบัด
มาถ้ารอเล่นนี่ไหมครับมามาเล่นยัง
มาเอาบุญมื้อนี้
มารอ
โอ้ มาเอาบุญ
มาโอ้มาหุ่นมากินข้าวปุ้นครับ
โอ้ มากินข้าวปุ้น
มาเอาบุญมากินข้าว
ยี่มันสิเมื่อ
เอาบุญ
ปุ้น
กินแล้วก็เมือ
มื้อนี้
แม่น
อืม
เอ้าอยู่บ้านเจ้าบ่มีขายติ
แต่ตอนนี้คนถามวุ่น
โอ้ย
เอ๊ย
ถ้าจะสูโอ้ยมาด้วยกันด้วย
เออ
มาเอาบุญมากินข้าวปุ้น แต่คนถามนั่นวุ่น
หยอกกันหยอกกันพี่น้อง
วุ่น
โอ๊ย
อืม
แม่ แม่คือว่าให้หล้า
หลานั่งบ่ติดละเด้
เป็นจั่งใดบุ เป็นร้อนวูบบาดหนึ่ง ไป สิเข้าไปยามใด
ไป
จักหน่อย
ถามพ่อเอกก่อนพ่อเอกอาบน้ำอยู่
โอ้ พระเอกอาบน้ำ โอ้ ว่างหั้นเลานั่งอยู่นี่
มันร้อน
เปลี่ยนกัน
แม่น
แม่หน่อยกะสิฮ้อแม่วันน่ะเริ่มฮ้อนอีกแล้วนี่อีกเดี๋ยวแม่หน่อยสิเข้าไปอาบ
หน่อยเยอะอีกแล้วนี่ร้อน
เออ กลับไปเปลี่ยนกางเกงก่อน ซังเขาว่า
โอ้ย
โอ้ย
นั่นล่ะกางเกงโส่งกางเกงมัน
มันงามแล้ว
บ่ว่าสิไปใส่กางเกงขาว เพราะว่าตั้งใจอยู่แล้วว่าสิใส่ชุดขาว
อ๋อ โอเคจ้า
อื ม
เดี๋ยวพ้อกันอยู่หลังร้าน
ครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้อง
หน้าร้านจ้า
โอ้
หมอนอิงนะครับอิหยัง
อย่าหัวต่ำคือพอนนท์เด้อ
เอออั่น โอ๊ย ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ มืนตาแหน่ล่ะ หล้ามืนตาแหน่ล่ะ
แม่หนูแนมบ่เห็นหนูไปใส่บิ๊กอาย
มา เป็นหยังอะ
มันมันมั่วใส่ตาสาย
โอ๊ยตายแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้า พ้อกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ซั้นตั่ว คลิปต่อไปก็สิยกกล้องขึ้นสวัสดีอีหล่านี่ล่ะ ผู้มันบ่เห็นหุ่งนี่ล่ะ อ้าว อยู่ดีมีแรงครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทุกท่านทุกคน เอาเข้าสู่พิธีการนะครับ บวงสรวงครับมื้อนี้ครับนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อนะครับ เอาปล่อยแล้วพี่น้องปล่อยแล้วนะครับรักสาวคาแม่พี่น้องเข้าไปกดแชร์กดอันนี้ช่วยกันครับนะครับใกล้ฮอดมื้อแล้วเปิดวง23นี่นะครับ อ้าวขอบคุณทุกท่านครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ